สวัสดีครับ FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมครับ มาพบกัน กับคลิปที่ 6 นะครับ เป็นเรื่องราวของ ผี ในร้านอาหารยิวนะครับ
ผีไทย
ผีไทยในร้านอาหารยิวบรรยากาศจะเป็นยังไงนะฮะคงต้อง ให้ทางพี่พายัพนะครับ เป็นคนบอกกล่าวเล่าสู่กันฟังนะฮะบรรยากาศ ของผีไทยที่ร้านอาหารยิว ใน AUSTRALIA ครับเรียนเชิญครับพี่พายัพครับ
ครับขอบคุณมากครับ
<laughs>
เราต่อนะ
ต่อมาต่อกันเลยครับ
ใน เรื่องผีเนี่ยนะ
<chuckles> มันจริงๆเนาะ
มัน ผีนี่เรื่องยาวจ้ะ
ครับ
ก็อย่างที่เรียนว่า ผีไทยที่อยู่ใน AUSTRALIA นั้น
อือฮึ
ไปทำงานในหลายจุด
ครับ
สำหรับผีไทยที่ไปทำงานในร้านอาหารยิวเนี่ยก็มีเรื่องเล่า
อืม
คือมันเป็นเรื่องที่คนทั่วไปจะไม่รู้จ้ะ
อา
ว่าทำไมร้านอาหารยิว กับร้านอาหารฝรั่ง
อา
หรือร้านอาหารคนไทยคนเอเชีย มีความแตกต่างกันยังไง
พูดถึงชาวยิวเรานึกถึงคนประเทศไหนครับอยู่อเมริกาก็มีใช่ไหมที่เป็นคนยิว
ยิวมีอยู่ทั่วโลก
เออนั่นสิครับ
แต่ยิวที่เป็นหลักก็คือยิวในประเทศอิสราเอลใช่ไหมฮะ
อืม อิสราเอลที่อพยพมา
มาจาก ยุโรป หลังสงครามโลกครั้งที่สองจ้ะ
ครับ
แล้วก็มาตั้ง เป็นประเทศใหม่
อืม
ในดินแดนที่เรียกว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์
อาๆๆของ
ที่ของพระผู้เป็นเจ้านะ
ครับๆ
ที่จริง เมืองเยรูซาเล็มเนี่ยเป็นเมืองของพระเจ้าของทั้งศาสนาคริสต์
อา
และศาสนาอิสลามโทษศาสนายิวด้วย
ครับ ศาสนายิวใช่
สามศาสนา
อืม
เป็นพระเจ้าที่อยู่ในที่เดียวกันนะ
อืม
ซึ่งผมเองก็ยอมรับว่าเรื่องนี้แค่นี้ก็ประหลาดมากแล้ว
<chuckles>
แต่คนยิวที่ไปอยู่ทั่วโลก
อืม
ในอเมริกาก็มีฮะยิวที่ร่ำรวย
เออจริงๆยิวเขาคือนักธุรกิจใช่ไหม
แล้ว คนยิวก็คือ คนกลุ่มหนึ่งที่สมองดี
อา
ส่วนใหญ่ก็จะ
ค้าขาย เป็นนักธุรกิจ
มีทุกอาชีพจ้ะเขามีเป็นทั้ง
ใช่ไหมครับ นายธนาคาร
มีทุกอาชีพเลย
อืมแต่เก่งใช่ไหมครับ
นักกฎหมาย นักวิทยาศาสตร์นักวิชาการนักฟิสิกส์นักเคมี
อืม
นักการเงิน
อา
การธนาคาร
เนี่ยมาพูดถึงตรงนี้เขาค่อนข้างจะโฟกัสบอกว่ายิวจริงๆเขาคือเป็นนักการเงิน
เป็นนักการเงิน
<chuckles> ใช่ไหมครับ
เป็นนักการเงิน
อืม
ที่เฉลียวฉลาด
ใช่
แต่เขามีบุคลิกอีก ประการหนึ่งก็คือ ยิวเนี่ยเป็นชาติที่ค่อนข้างอาภัพในเรื่องการอยู่อาศัย
อืมทำไม
เขาไม่มีประเทศนะเดิมนะ
อา
ก่อนที่จะมีประเทศอิสราเอลเนี่ย
ครับ
คนยิวจะมีอยู่ทั่วโลก แต่สำหรับที่ประเทศ AUSTRALIA เนี่ยคนยิวก็จะเป็นกลุ่มคนที่มีอิทธิพลทางการเงิน
นั่นไง
ในประเทศ AUSTRALIA
ครับ
โดยเฉพาะในซิดนีย์
อืม
คนยิวก็เป็นคนที่คุมเศรษฐกิจ ใน AUSTRALIA ระดับหนึ่งแล้วครับ
อืม
แม้จะไม่คุมทั้งหมดแต่ว่า
ครับ
ไม่น้อยครับ
อืมๆๆ
บุคลิกของคนยิวเนี่ยเราจะทราบคนไทยจะรู้จักอยู่2จุด
ครับ
คือยิวที่ในบทประพันธ์ของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าหัวรัชกาลที่6 เรื่องเวนิสวานิช
ครับ อา
คือพูดถึงพ่อค้าเมืองเวนิส
อา
เวนิสวานิช
ครับ
คือพ่อค้าเมืองเวนิส
อืม
ซึ่งในหลวงรัชกาลที่6แต่งไว้นะ
ครับๆ
เรามีตัวละครตัวหนึ่งที่คนไทยที่เป็นนักเรียนนักศึกษารู้จักก็คือไซล็อก
ครับๆ
คุณไซล็อกเนี่ยแกจะเป็นคนปล่อยเงินกู้
อืม
แล้วจะไม่ยอมให้ผิดนัดเลย จะเอาเงินคืนทุกบาททุกสตางค์แล้วก็บวกดอก
<chuckles> อืม
ถ้าไม่มีคืนเนี่ยเขาจะตัดเนื้อเป็นชิ้น
ครับ
เอามาชำระให้เขา
อืม
คือในนิยายเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าคนยิวเขาเป็น นัก การเงิน
ครับ
นักการค้า
อืม
แล้วรักษาผลประโยชน์ ด้าน ธุรกิจเนี่ยอย่างจริงจังครับ
อืม ค่อนข้างจะเข้มข้นนะเข้มงวดเข้ม
เขา เข้มงวด เอาจริงเอาจัง
อา
ถ้าไม่มีตังก็เอาชีวิต
เอามาแลกเลย
เอาเนื้อ
<chuckles> ตัดเป็นชิ้นๆๆ
ตัดเป็นชิ้นๆเอามาคืนให้เอามาชำระแทนหนี้
โอ้โฮ
อันนี้คือบุคลิกของไซล็อก
ก็คืออาจจะเป็นอุปมาอุปไมยให้เห็น
จริงๆเป็นเรื่องอุปมาอุปไมยเป็นเรื่องแต่งนะ
<chuckles> ครับผม
ให้เห็นว่า
เอาล่ะนี่คือ <chuckles>
คือยิว
อา นี่บุคลิกของยิว
แล้วก็อีกประการหนึ่งที่คนยิวรู้จักของคนไทยรู้จักคนยิวก็คือในสงครามโลกครั้งที่2ใช่ไหม
ครับ
ที่ยิวถูกลมควัน
อืม
โดยนาซี
ครับ
ตายถึง2 ล้านคนนะครับ
ครับ
เพราะคนเยอรมันเขามองว่าคนยิว เป็นพวก เอาเปรียบ
อืม
ประเทศเขา
อืม
ไม่ช่วยประเทศเขายามมีศึกสงคราม
อืม อ๋อ
ฮิตเลอร์ก็เลย กำหนดนโยบาย
ครับ
กำจัดชาวยิวออกจากสังคมของ เยอรมัน
อืมโดยวิธีการลมควัน
ที่ จับไปลมควันนะฮะ2 ล้านนะครับ
อ๋อ
ซึ่งเป็นเรื่องที่
นะ
คนในโลกนี้จะรู้จากชาวยิวในเรื่องนี้แหละ
ฮะ
สำหรับคนไทยเนี่ยจะรู้อยู่2เรื่องนี่แหละ
ครับ
เรื่องในนิยาย เวนิสวานิชที่ว่าไซล็อกนี่นะ
อา
กับ เรื่องของสงครามโลกครั้งที่2
เอาละกลับมาในบรรยากาศของร้านอาหารที่เป็นชาวยิวเป็นเจ้าของที่
ในซิดนีย์ใช่ไหม
ที่ซิดนีย์ออสเตรเลียแดนจิงโจ้นี่
ว่าต่างยังไง
ยังไง <chuckles> แต่เอาดูเอาให้เห็นหน่อยเอาให้เห็นชัดๆเลยครับ
ร้านอาหารยิวเนี่ยเป็นร้านอาหารที่ใหญ่
ครับ
แต่ไม่ได้ขายอาหารทั่วไปให้คนทั่วไป
อืมเพราะฉะนั้นก็รับเฉพาะก็คือเป็นอาหารเฉพาะยิวเลย
แต่ รับ ทำอาหารให้เฉพาะคนยิวและไม่ได้กินในร้านนะฮะ
อ๋อ
เขาจะเป็นร้านที่ทำอาหารและส่งแบบแคทเทอริ่ง
คือไปบริการด้านนอก
คือ เป็นบริการจัด
จัดงานเลี้ยง
ด้านนอกสถานที่จัดเลี้ยงอะไรเนี่ยฮะจัดเลี้ยงจัด
ใช่ไหมครับ อา
กินอาหารหมู่อาจจะเป็นงานแต่งงาน
ๆอืม ครับถ้าพูดถึงบ้านเราก็เหมือนงานแต่ง งานขึ้นบ้านใหม่
ขึ้นมงคล
เป็นงานที่หมายความว่าเจ้าภาพอาจจะมีสถานที่ที่อื่น
งานฉลอง
อา อย่างงี้ใช่ไหมครับเพียงแต่
งานใหญ่ๆอย่างเงี้ยฮะ
อาๆๆๆคือรับจัดทำอาหาร
ร้านอาหารยิวเนี่ย รับจัดทำอาหารเพื่อเอาไปเสิร์ฟในงานนั้นๆและเป็นร้านใหญ่มากด้วย
อืม ครับๆ
คืออาหารเนี่ยเท่าที่ผมเองไปสัมผัสนะ
อือฮึ
2 งาน
แล้วเป็นเมนูอาหารก็คือเป็นเมนูของยิวเลย
เป็นเมนูของยิวเขาโดยเฉพาะเลย
อ๋อเพราะฉะนั้นคนมาใช้บริการก็คือจะเป็นชาวยิวโดยเฉพาะ
เป็นคนยิวเท่านั้น
อ๋อ
ไม่มีชาติอื่นครับ
อาๆๆๆครับ
ที่ว่าต่างก็คือ 1ไม่เปิดให้นั่งทานแบบร้านทั่วไปแล้วนะ2ลูกค้านี่จำกัดเฉพาะคนยิวเท่านั้น
อืม
3คนจะเป็นกุ๊กทำอาหารเนี่ย สมาคมยิวเขาจะเลือกมา
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าใครใครก็ได้นะ
อือๆๆๆๆๆ
แต่สมาคมยิวหรือคนยิวเนี่ยเขาเชื่อฝีมือกุ๊กไทยมากที่สุด
อืม
เพราะว่าคนไทยไม่ได้ไปอยู่ เป็นคู่ขัดแย้งกับคนยิวเลย
อืม
ไม่มีนะ
ครับ
อย่างยิวเนี่ยไปขัดแย้งกับ อาหรับอย่างเงี้ย
ครับ
คนไทยไม่มีครับ
อือๆๆๆๆ
ยิวไปขัดแย้งกับฝรั่งบางกลุ่ม
อืม
ไม่มี
ครับ
หรือกรณีเป็นนโยบายใช่ไหม
ครับ
มีการเมืองอ่ะปรากฏว่าคนไทยเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเมืองใดๆเลย
อืม อืม
เขาเลือกกุ๊กไทยเป็นกุ๊กประจำร้านอาหารยิว เท่าที่ผมเห็นเนี่ยกุ๊กไทยมือหนึ่งก็เป็นยิวมือสองถึงมือสามฮะรวมทั้ง
อือฮึ ครับ
ทั้งหมดเลย
แต่ก็ทำอาหารยิวนะ
ยิวเท่านั้น
อ๋อ
ตามเมนูที่เขากำหนดมา
ครับ
และขณะที่ปรุงเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่จากสมาคมมานั่งดูด้วยครับ
อ๋อ
ตลอดเวลา
อันนี้คือเพื่อความปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัยครับ
อืมคือเขาไม่ไว้ใจนะ
ไม่ไว้ใจใครเลย
ก็แสดงว่าคงจะมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยที่น่าจะเป็นเชิงลบใช่ไหม <chuckles>
อันเนี้ยถึงบอกว่าเป็นเรื่องแปลก
เออ อืม
ก็นักเรียนไทยเราเข้าไปนะมีคุณต๋องนะเขาไปทำ
เออ ยังไงครับสำหรับเคสนี้ยังไงบรรยากาศที่คุณต๋องได้ไปสัมผัสเนี่ย
คุณต๋องเข้าไปเนี่ยแกตอนนั้นวีซ่ายังไม่ขาด
อืม
เป็นวีซ่านักเรียนทำงาน
ก็คือ student เนี่ยนะ
20 ชั่วโมง
อืม
ปรากฏว่าต๋องก็ถูกเพื่อนอีกคนนึงซึ่งเป็นกุ๊กมือสองชวนไปว่าที่ร้านน่ะขาด มือ เขาเรียกว่ามือผู้ช่วยในครัวและก็
อืม
ผู้ช่วยทำความสะอาดทั่วไป
อ๋อ
นักเรียนไทยที่ไม่มีฝีมือ ก็ไปได้อยู่แล้วไง
อืมๆๆๆ
ก็ข้อกำหนดเดิมไม่เกินสัปดาห์ละ20 ชั่วโมง
ครับ
แต่อย่าลืมว่าร้านอาหารยิวเนี่ยไปทำกับเขาเนี่ยเขาให้ทำทั้งหมด18 ชั่วโมงต่อวันนะ
18ชั่วโมงต่อวัน
เพราะเขารับงานข้ามวันข้ามคืนถูกไหม
อ้าวเหรอ เพราะงานเลี้ยงนี่มันไม่แน่นอนใช่ไหม
มันไม่แน่นอนฮะ
อืม
อย่างสมมุติว่า รับงานเลี้ยงงานหนึ่งที่ตัวอย่างอย่างงานเลี้ยงที่ท่าเรือสกิลละคีฮะ
ครับ
มีคนทั้งหมด350 คนเขากำหนดตัวเลขมาเลยกำหนด
อืมๆ
ที่นั่ง fix มาเลยฮะ
ครับ
อาหารนี่ fix มาเลยว่าจะต้องเป็นอะไรเท่าไหร่
อาๆเหมือนบรรยากาศนี่พอจะนึกได้นะ FC ครับก็เหมือนกับเวลา โต๊ะจีนบ้านเราใช่ไหมครับก็จะล็อกหัวเลยว่าจำนวนเท่าไรจำนวนกี่โต๊ะ
ใช่ ล็อกเลย กินเวลาเท่าไหร่
แล้วก็อาหารมีกี่
กี่อย่าง
ใช่ไหมครับลงตัวเป๊ะๆๆๆครับ
จะเสร็จเมื่อไหร่ ปกติการทานอาหารอย่างนี้เนี่ยจะเสร็จประมาณก่อนเที่ยงคืนนะครับ
อืม
ก่อน5 ทุ่ม
ครับ
หรือ นิดหน่อยแต่ไม่เกินเที่ยงคืนครับ
อืมๆแต่หลังจากนั้นมันก็จะเป็นรายละเอียดการเก็บ
การเก็บใช่
ข้าวของ
โอ้ยกว่าจะเสร็จ
เออ
เพราะของนี่เยอะจริงๆฮะ
ครับ
และ กระมังนี่ ต๋องซึ่งเป็นนักเรียนไทยก็ไม่เคยเห็นมาก่อนว่ากระมังมันใบใหญ่มากเลย ก
<chuckles>
ระมังยักษ์
ก็คือภาชนะต้องใหญ่หน่อยเพราะว่าต้องใส่อาหารจำนวนเยอะ
หม้อยักษ์ ยักษ์ โอ้ยเยอะครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่าแขกเยอะเนี่ยใช่ไหมอาหารชนิดนี้ก็แบบ
ใช่ โอ้โหนี่ทุกอย่างเยอะใหญ่หมด ต้องเวลาจะยกขึ้นเนี่ยต้อง2
<chuckles>
คนเป็นอย่างน้อย
อาต้องสองอยู่แล้วครับ
2 เป็นอย่างน้อย
ยกเดี่ยวไม่ได้ยกเดี่ยวไม่ได้
โอ้โห
นะครับพอจะจินตนาการได้
ผมก็ยอมรับว่า ตัวนี้ต๋องยอมรับว่างานนี้เป็นงานแรกที่ต๋องไปทำ
<coughs> อ๋อมือใหม่มือใหม่
ใหม่ฮะ
เออ
แล้วก็ผู้ช่วยคุกคนนี้เขาบอกว่ายังไงก็ไปช่วยพี่
อ๋อ
ก็ประมาณ18 ชั่วโมง
ครับ
ชั่วโมงละ10 เหรียญนะ
อืม
วันหนึ่งก็180แล้วใช่ไหม
ถือ เออ
เขาทำเสาร์อาทิตย์อ่ะ2 วัน
อืม
แต่งานนี้ต้องไปวันเสาร์วันเดียว
อืม
แล้วขอเป็นอีกเสาร์หน้า
ครับ
เสาร์นี้ก็ไป18 ชั่วโมงเริ่มตั้งแต่
อืม
4 โมงเย็นเลยครับ
อืม
ทำไปตั้งแต่ ไปเห็นปุ๊บก็ต้องยอมรับว่าต๋องนี่ในฐานะนักเรียนเนาะก็ไม่เกี่ยงอยู่แล้ว
<chuckles>
ก็เริ่มตั้งแต่ล้างหม้อยักษ์กระมังยักษ์ ทุกอย่างใหญ่ไปหมด
อือฮึ
คลีนพื้น โดยมีเขาเป็นคนคลีนอยู่คนเดียว
อืม
นอกนั้นก็เป็น มือหั่น มือแกงใช่ไหม
ครับ
มือย่างอะไรก็ว่ากันไปตามตำแหน่งอ่ะ
อืม อือๆๆๆ
อันนี้เป็นตำแหน่งต่ำสุดแล้ว
ครับๆ
สำหรับคนที่ยังไม่เคยทำ
ที่ทำความสะอาดนู่นนี่นั่นนี่นะครับอืม
ใช่ครับ ที่จริงที่เขาบอกก็คือแค่ว่า เป็นคนล้างถ้วยล้างจานเขาอ้างว่าอย่างนั้นแต่เวลาไปจริงเนี่ยล้างทุกอย่าง
อืม เออ
เพราะมันต้องช่วยกันนะครับ
ครับ
และอีกอย่างแบบไทยๆไง
อืม
แล้วคนไทยเราก็ไม่ออมแรงอยู่แล้วถ้าเขาขอช่วยอะไรก็ทำให้ทั้งนั้นแหละ
อืม ครับ
ก็ตกลงกันว่าประมาณ18ชั่วโมงก็คือ180เหรียญในวันเสาร์เนี่ย180เหรียญ
ได้เน็ตๆอยู่แล้ว
ตั้งเป้าแล้วแล้วรับเงินสดนะ
<chuckles> อ๋อเงินสดเสียด้วย
เขาจ่ายกันเป็นเงินสด
อืม
ต๋องก็คิดว่าน่าจะได้แล้วก็ตั้งใจทำแล้วครับ
โอเคเต็มที่
เต็มที่ฮะก็ปรากฏว่าพอไปถึง 4-5 ทุ่มนี่ชักล้าแล้วใช่ไหมครับ มันของยักษ์ทั้งนั้นเลย
เหนื่อย อาใช่
โดยเฉพาะยกของขึ้น
ครับ
เวลายกของขึ้นรถครับ
อาๆๆ
จะยก2คนมีคนขับรถที่เป็นฝรั่งช่วยอีกคนนึง
อืม
ขาขึ้นก็หนักมากแล้วนะเพราะมันอาหารเต็มใช่ไหม
ใช่
โอ้โหนี่กว่าจะเสร็จ ก็ปาเข้าไปเกือบ3 ทุ่ม
อืม
พอไปถึงงานที่จัดงานก็ขนลง
อืมๆ
พนักงานก็จะ ขนกันต่อแล้วไปจัด ตามโต๊ะตามอะไรนะฮะเขามีเป็นหน้าที่อยู่แล้ว
ครับ อาๆๆๆ
สำหรับต๋องก็มีหน้าที่ยกไง
อืมๆ
ยกกับคลีน
<chuckles>
แค่หน้าที่นี้ก็โอ้โหจะแทบแย่แล้วพอยกเสร็จนี่แรงหมด
อืม อืม
ก็ต้องนั่งพัก
ครับ
จนกว่าเขาจะกินกันเสร็จก็ไปขน
อาๆๆๆ
ก็ประมาณ5 ทุ่มขนลงรถ ขนไปเรื่อยๆโอ้ยเยอะแยะของ จนกว่าจะเสร็จ
อา
ก็จะเสร็จทุกอย่างในร้านนะ จาก5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1เสร็จตี 4ครับ
อืม
หมายความทุกเสร็จสมบูรณ์ที่ร้านนะเอาของกลับมาที่ร้านเหมือนเดิมนี่นะและคลีนเรียบร้อยนี่นะ
ครับๆๆเออ
ตี 4เกือบตี 5ครับ
อืม
รวมแล้ว18ชั่วโมงครับ
โหดมาก
แล้วก็กลับบ้านไปนอน
อื้อฮือ
นักเรียนไทย
<chuckles> จินตนาการกันแล้วกันครับ FC
กลับบ้านไปนอนก็ฝันว่า180เหรียญนี่ต้องได้แล้วเสาร์นี้นะ
อืม
ปรากฏว่า ผู้จัดการร้านยังไม่ยอมจ่าย
อืม
บอกว่าให้จ่ายในเสาร์หน้า
อ๋อ ขยับไปอีกเสาหนึ่ง
ใช่ ถ้า180สัปดาห์หน้านัยยะเดียวกัน
อืม
สัปดาห์หน้าก็มาอีกเหมือนเดิม
ครับ
แต่เป็นคนละที่
อืมๆๆเพราะว่า คือทางร้านก็อาจจะรับจ็อบที่ไหนรับงานที่ไหนก็ว่ากันไป
ใช่ครับ
อาๆๆเป็น
แต่คนละที่อันนี้
อาๆมันปกติอยู่แล้วครับ
วันนั้นท่าเรือเซคิวลาคีตอนนี้มาที่ใกล้ๆบ่อนสตาร์ซิตี้
อืม
ซึ่งก็ห่างกันประมาณ 4-5 กิโลนะ
ครับ
ก็ในซิดนีย์นั่นแหละ
อืมๆๆๆ
มันก็อยู่ระหว่าง เซคิวลาคีท่าเรือกับท่าเรือยักษ์ท่าเรือเดินสมุทรเขาเรียกท่าเรือดาร์ลิงฮาร์เบอร์
อืม
มันจะอยู่ไม่ห่างกันเท่าไหร่งานก็จัดที่นั่นแหละครับ
อืม
อันนี้โต๊ะน้อยหน่อย250 250ก็ถือว่าไม่น้อยครับสำหรับ แขกอะ200 300นี่ถือว่าเยอะครับ
เยอะๆๆถือว่าเยอะ
เขาก็ทำงานเหมือนเดิม
ครับ
ไปถึงก็ ตรงที่ว่าพอรู้อะไรก็ง่ายขึ้น
อืม
แต่ความล้าความเหนื่อยไม่ได้ต่างกันเลย
อา เพราะเจออะไรยักษ์ๆทั้งนั้นเลย
<laughs> ล้างของยักษ์ทั้งนั้นเลย
<chuckles> แต่ที่สำคัญ ค่าแรงยังไม่ได้ตั้งแต่เสาร์ที่แล้ว
ใช่
อา อ้าว
เสาร์นี้
สรุปเสาร์นี้เป็นยังไงครับ
ได้ครับ แต่ปรากฏว่าพองานเสร็จเขาจ่ายเงินสดเลย ก็ได้มาทั้งหมด ถ้าจำไม่ผิด200เหรียญเอง
อืม ความจริงแล้วถ้า ตามที่ตกลงกันไว้ก็คือ18ชั่วโมงก็ต้องเป็น 180เหรียญ
180 อันนี้เขาตัดให้เสาละ100 เหรียญ
เสาร์ละ 100
100เหรียญ
ก็ที่เหลือก็คือ
เขาบอกว่าเป็นนักเรียน
อ๋อ
ทำไม่เกิน20ชั่วโมง
แต่ <chuckles> แต่ความจริงเราทำเกิน นะแต่
เกินสิ
เวลาจ่ายเขา จ่ายตามเรต อา
ก็ เขาบอกว่าเป็นนักเรียนเนี่ยทำงานเกิน20ชั่วโมงไม่ได้อยู่แล้ว
อืมๆๆ
ก็รับไป200ก็แล้วกัน
อ
เขาให้มา 200
ืม อืม
ก็ ต๋องก็ต้องรับถูกไหม
อือๆๆๆ
พอรับมาเสร็จมานอน นอนไม่หลับ
ครับ
เหนื่อยแสนเหนื่อยก็ยังนอนไม่หลับครับ
เออ
มานั่งทบทวนว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ยุติธรรมไง
เอ๊ะ ใช่ มัน
อันนี้ชัดแจ้งนะฮะ
ครับ
คุณทำงาน18ชั่วโมงแต่ได้10
อืม
ต๋องนอนไม่หลับ
อืม
ก็เลยบอกกับผู้ช่วยกุ๊กที่ เป็นผู้มาติดต่อว่าขอเพิ่มได้ไหม
อืม
เขาก็เพิ่มให้40เหรียญ
อ๋อ
กลายเป็น240ถูกไหม
ครับ
ก็ได้มาอีก เสาละ2ชั่วโมง
อืม
ทำ18ได้12 อันนี้คือความจริง
ครับ
ได้มาแล้วต๋องก็พอใจแล้วล่ะ
อืมๆ
เพราะว่า
ก็ยังดีกว่า
ดีกว่าไม่ได้ทำ
อืม
ไอ้ที่ทำเกินก็ถือว่าช่วยๆกันไป
อาๆๆๆ
แล้วก็ผู้จัดการบอกว่าไม่เป็นไรนะเอาไปอีก40เหรียญแล้วเสาร์ต่อไปไม่ต้องให้เจ้าต๋องนี่มาอีก
อือฮึ
ไม่เอาคนอย่างนี้
อืม
ที่มาทวงเขาเนี่ยเขาไม่พอใจ
ครับ อาๆๆคือผู้จัดการก็คือเป็นชาวยิว
เป็นชาวยิวครับ
ครับเป็นชาวยิว
ก็ในเมื่อต๋องรู้แล้วว่า ร้านอาหารยิวเนี่ย เขาเอาเปรียบนักเรียนไทย
ครับ
ให้ สัปดาห์ละเท่าไหร่ ให้แค่เสาร์ละ10ชั่วโมงเขาอ้างว่าทำงานสัปดาห์ละไม่เกิน20เขาให้ไม่เกิน20ชั่วโมง
อืม
แม้จะ2สัปดาห์ที่จริงมันไม่เรียกว่าสัปดาห์หรอกครับมันเป็นวันนะครับ
อาๆๆ
มันไม่อยู่ในเงื่อนไขใดๆทั้งนั้น
อืม
ต๋องก็มาทบทวนว่าทำไมคนยิวถึงมีศัตรูเยอะ
อา
คำตอบมันมีอยู่ในตัวแล้วใช่ไหม
ครับ
ว่าคนยิวนั้นไม่มีน้ำใจ
อืม
เอาเปรียบแรงงาน
ครับ
ตอนหลังต๋องก็ทราบว่า ผู้จัดการคนนี้ชอบใจผีอีกคนหนึ่ง
อ๋อ
ผีคนนั้นทำงานไม่เกี่ยง
อืมๆๆๆ
มาทำงานทั้งแจกทั้งแถมแล้วครับ
เออ
แล้วก็ไม่ทวงด้วย
เออ
เขาเลยจ้างประจำเลยครับ
เหรอครับ
ปรากฏคนนั้นไม่มีอะไรสักอย่าง
อืม
เป็นผีแท้ๆมาจากวีซ่าท่องเที่ยวเลย
อาแต่ก็เป็นคนไทยนี่แหละ
เป็นคนไทยฮะ
อ๋อ
เพราะว่าวงการนี้มันก็ต้องไปติดต่อกับคนไทยด้วยกันทั้งนั้นใช่ไหม
อาๆๆๆ
แสดงว่านักเรียนไทยหัวหมอใช่ไหม
อือฮึ
ยิวไม่เอา
ครับ
ยิวชอบผี
อาชอบผีที่ไม่ต้อง
ไม่มีปากมีเสียง
ตอบโต้ใดๆไม่ต้องเรียกร้องไม่ต้อง
ไม่ต้องตอบโต้ไม่ต้องเถียง
อืม
มีแต่ yes อย่างเดียว
ห้าม No
ผี
<chuckles>
ก็ ผีไทยส่วนใหญ่เขาพูดอะไรก็จะ yes ทั้งนั้น
ครับๆอา
ไม่มี no เลย
<chuckles> FC กำลัง ผมกำลังจินตนาการนึกถึงบรรยากาศ <chuckles> เวลาเราไปอยู่ต่างแดนใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
มันเราทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมครับ เรียกร้องอะไรไม่ได้เลย นี่คือเป็นอะไรที่แบบอื้อฮือ
ต๋องก็ทำอะไรไม่ได้นักเรียนเขาบอก20เหรียญ
อา
คงจะจริงของมันเนาะ
อือฮึ
อ๋อได้มา40อีก40เหรียญก็โอเคแล้ว
อืม
ได้เป็น240
ครับ
2เสาร์นะ
อา
2วันนะ
โอเค
ก็ถือว่าไม่น้อยนะ
ไม่น้อยแต่มันก็ด้วยความรู้สึก
ไม่เป็นธรรม
ไม่เป็นธรรมมันเป็นโดยสัญชาตญาณมนุษย์อยู่แล้วเนาะ <chuckles>
ยิวไม่ชอบนักเรียน
อืมไม่ชอบที่
ยิวชอบผี
ผีน่าจะ ไม่
ก็เลยเป็นผีไทยในร้านอาหารยิว
อืมอืม
เห็นไหมว่า มันมีช่องไง
ครับ อืมๆๆๆ
แสดงให้เห็นว่าช่องเรามี
อา สำหรับผี
ที่นึกไม่ถึงด้วยนะ
สำหรับผีใช่ไหม
ใช่ แล้วผมคิดไม่ถึงนะ
อืมๆ
ว่าร้านอาหารยิวเนี่ยจะชอบผีไทยครับ
อา
ก็แสดงว่าที่เขา apply ทั้งหมดน่ะ
อืม
เป็นสายของเขาเลยครับแสดงเขามาหานักเรียนน่ะแสดงว่ามันไม่มีคน
อืม ใช่ ก็คือเอา คั่นเวลา ใช่ไหมครับ
คงเป็นอย่างนั้นแหละ
คั่นเวลาแต่ถ้ามีตัวจริงก็คือเขาต้องคัดผีอยู่แล้ว
เขาคัดผีจ้ะ
เขาคัดผี
เห็นไหมว่าผีมีเสน่ห์ไหม
อืม <chuckles>
นี่เห็นไหมว่า
ครับ
ของจริงเนี่ยบางทีเราคิดไม่ถึง
อา
คุณจะไปคิดว่าเรานี่ ถูกต้องดีไม่ใช่ครับ
อืม
สายตาคนอื่นอาจจะไม่ใช่ครับ
ครับ
คือคุณจะทำดีแค่ไหน ไม่ใช่ครับ ถ้ามันผลประโยชน์มันไม่ลงกัน
อาเพราะฉะนั้นเรื่องความยุติธรรมอะไรตรงนี้นี่มันไม่ใช่ตัวชี้วัดนะ
ไม่มันเรื่องของผลประโยชน์
ใช่ไหมครับ เรื่องผลประโยชน์ถ้าผลประโยชน์มันโอเค ทุกคน win-win happy ก็ไปด้วยกันได้
ตอนนี้เราก็ต้องดูด้วยว่าอย่างผีไทยอย่างต๋องเนี่ยไม่เคยทำงานไง
อืมๆๆใช่ครับ
ไม่มีทักษะเลย
ครับ
โอ้ได้ขนาดนั้นก็นับว่าเก่งแล้วนะ
อาๆๆๆๆ
แล้วเขาก็เมตตาเก้ๆกังๆอย่างนั้นน่ะ
อืม อืมๆๆๆ
ก็ต้องคิดนะ
ครับ
แต่สำหรับมืออาชีพอย่างผีที่เป็นรุ่นพี่ที่เป็น
อืม
คนไทยอ่ะ
อืมๆๆ
โอ้เขาประสบการณ์
อา
ทั้งแจกทั้งแถม
อา ไม่สน
ทุกอย่างแต่โอเคหมดแต่โอเคหมด
เต็ม เต็มที่เต็มที่
เห็นไหมดีไหม
ครับ
ผีไทยมีเสน่ห์
อาโอเค
อย่าไปคิดว่าอะไรจะดีกว่าอะไร ในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน
<chuckles> ครับ
ไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัว
อืม
กฎเกณฑ์ที่ตั้งไว้นะเป็นแค่กฎเกณฑ์
อืม
แต่ในทางปฏิบัตินี่มันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้
ครับ
เห็นไหม
ครับ
ผีไทยในร้านอาหารยิว
อืม
happy happy มีความสุข และอยู่กันอย่าง ยั่งยืนยืนยาวครับ
อือฮึ
ไม่ใช่อยู่กันวันสองวันนะครับ
ครับ <chuckles>
ผีก็ดีกุ๊กมือหนึ่งก็ดีเขาอยู่กันเป็นสิบสิบปี
อืม
ต๋องต่างหากที่เป็น คนทะเลถลายไปเจอเขาครับ
อา อาจจะเขาเรียกอะไรนะครับเคมีไม่ตรงกันจูนคลื่นกันไม่ได้
ไม่ตรงกัน ไม่ได้เลย
ใช่ไหมครับมันก็ต้องแยกทางกันไป
ไม่ได้ แม้พูดภาษาอังกฤษได้นะเซได้หมดนะเขาไม่รับ
อืม อือฮึ ครับ
อธิบายยังไงเขาไม่ฟัง
อืมๆๆ
เขาว่า no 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 แล้วจะพูดอะไรล่ะครับก็หนีดีกว่าล่ะครับ
<chuckles> ครับ เออ <chuckles> โอเค ก็ต้องหันหลังให้กัน
สรุป
<chuckles>
เคมีไม่ตรงกันกลับบ้านดีกว่า
เออ กลับบ้านดีกว่าเอาละครับ <chuckles> นี่แหละครับ ผีแบกจ๊อบ ตะลุยแดนจิงโจ้บรรยากาศจะเป็นอย่างนี้ที่ AUSTRALIA นะฮะในช่วงระยะเวลา ที่ พี่พายัพนะฮะได้ไปสัมผัสนะฮะอยู่ที่นั่นช่วง 2541 42 43อยู่ในห้วงระยะเวลาช่วงนั้นกับบรรยากาศนะเรื่องเล่าจากแดนจิงโจ้นะฮะ
ประมาณนั้น
คิดว่า FC คงพอจะจินตนาการออกนะฮะพอจะมอง บรรยากาศเรื่องเล่าต่างๆเหล่านี้ได้เห็นภาพที่ชัดขึ้นนะฮะ เอาละต้องขอขอบคุณ FC ขอบคุณท่านผู้ชมและก็ขอบคุณพี่พายัพอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ช่วยเล่าเรื่องราวดีๆประสบการณ์ดีๆนะฮะแบ่งปัน ให้กับทางท่านผู้ชมแล้วก็ FC นะฮะ โชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยแล้วพบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
ครับผม